นะคะเป็นการกินครั้งแรก ร่อยไหม ไหมคะทุกคน
ไว้อยู่ค่ะ
วันนี้เราไปว่ายน้ำกันค่ะ ไปว่ายน้ำที่ไหนคะวันนี้
ชุมพรค่ะ
รอคลิปกันได้เลยค่ะ2 วัน 1 คืนนะคะทุกคน บ๊ายบาย ตอนนี้นะคะเราถึงแล้วนะคะทุกคน ถึงที่พักแล้วนะคะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในดีกว่านะคะทุกคน สวยมาก
ไม่เข้ากล้อง
เกาะเรดเกาะเรดเกาะเรด เกาะเรดสอง อยู่เกาะเรด
ไม่ใช่ค่ะต้องต้มต้องต้ม
ทางตรงชุมพรค่ะทุกคน ไปกันเลย สภาพนะคะทุกคนหลังจากขึ้นมาจากน้ำทะเลก็เป็นแบบนี้เลย เรื่องจริงคือเป็นแบบนี้เลย คือแบบแต่นี้ได้เป็นคนดำอีกเลยนะคะ คือขึ้นทะเลคือดำกว่าเดิมอีกเยอะมากแต่ว่าสนุกมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็พรุ่งนี้ยังมีอีกวันนะคะ ไงบ้าง
สนุกมากค่ะวันนี้ แต่ว่าหน้าดำครึ่งท่อนไปหมดแล้ว
เดี๋ยวเราไปกินข้าวเย็นกันดีกว่านะคะ ทุกคนไปกันเลยค่ะ สวยมาก เมนูนี้นะคะ เราไม่รู้ว่าเป็นเมนูอะไรเดี๋ยวก็ ไปดูพร้อมๆกันดีกว่านะคะ แล้วก็ไปดูตอนที่ว่ากินกันแล้วแล้วก็แบบนั่งเป็นโต๊ะเป็นโต๊ะนะคะ ทุกคนก็จะมีอาจารย์ด้วยนะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้เป็นเมนูอะไรคะ
อันนี้นะคะเป็นปลาอินทรีทอดค่ะกับปลาทูทอดนะคะ ส่วนอันนี้เป็น ใบเหลียงผัดไข่นะคะ แล้วก็นี่ยังมีอีกยังมีอีกยังมีนี่ ไข่เจียวชะอมนะคะ
ทอดแบบ
ได้เลยคือน้ำพริกกับผักหน่อนี่เป็นคู่บ้านคู่ใจเลย
หอมๆเลย
ใช่ มีผักเยอะแยะเลยและอีกแกงนึงนะคะ คือปลาดุกทะเลค่ะ
แกงคั่วปลาดุกทะเลนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็พวกเรากินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน ก็เป็นเวลาทุ่มนะคะ แล้วก็10 นาที เดี๋ยวจะมีปิ้งย่างกันต่อค่ะ เราตัดภาพไปตอนที่ ปิ้งย่างกันแล้วนะคะ
2,000 years later.
นี่นะคะทุกคน ร่อยไหม โอเค
2,000 years later.
โอมากาเสะ ผลงานครั้งแรกของการแล่ <laughs> ซาซิมิทูน่าไทยนะคะ โอ้ทุลักทุเล จริงๆ ถ้ามีดคมกว่านี้น่าจะสวยกว่านี้ มีดมันไม่ค่อยคมเท่าไหร่แต่ skill น่าจะพอได้อยู่
2,000 years later.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นวันที่2แล้วนะคะ คือเมื่อวานนะทุกคนวันที่เรามาวันแรกใช่ปะ ก็คือแบบว่ามันจะมีกิจกรรมที่ไนท์ต้องไปดำน้ำด้วย แล้วก็แบบไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะเดี๋ยวก็ จะใส่เป็นภาพอินเสิร์ตให้นะ เสียงก็แบบแปลกๆเพราะว่าเพิ่งตื่นนะคะทุกคน ก็เมื่อวานก็มีการปิ้งย่างนะคะ แล้วก็ตื่นเช้ามาก็คือสภาพก็เป็นแบบนี้เลยนะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวกันตอนประมาณ 7:30นะคะ แล้วก็ 9 โมง 9 โมง 9 โมงตรงเนี่ยเราจะออกจากที่พักแล้วก็ไปดำน้ำนะคะ ก็วันนี้เนี่ย ระยะความลึกก็น่าจะประมาณ 5 เมตรนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีภาพใต้น้ำก็จะ ใส่ให้ดูนะคะทุกคน โอเค นี่ค่ะบรรยากาศตอนเช้านะคะ เป็นประจี นี่ค่ะ
Thousand years later.
ค่ะอยากจะถามเลยค่ะว่าวันนี้รู้สึกไงบ้างคะกับการดำน้ำ
สนุกมากเลย
คิดว่าจะมาอีกไหมคะ
2,000 years later.
ครับ สวัสดีครับผมครูไก่นะครับโฮมสเตย์ท้องตมใหญ่หรือท้องตมไดวิ่งนะครับก็เป็นโฮมสเตย์ที่ได้มาสัมผัสวิถีชุมชนที่นี่นะครับแล้วก็มีกิจกรรมทำประโยชน์ให้สิ่งแวดล้อมและชุมชน กิจกรรมอนุรักษ์การดำน้ำการทำบ้านปลาบ้านปูบ้านหมึกบ้านม้าน้ำเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็ยังมีคอร์สการเรียนดำน้ำตื้นดำน้ำลึกนะครับแล้วก็ กิจกรรมที่ทำประโยชน์ให้กับท้องทะเลของพวกเรานะครับก็เรียนเชิญมานะครับที่โฮมสเตย์ท้องตมใหญ่ของพวกเราได้ครับผม
ค่ะแล้ววันนี้นะคะก็สนุกมากๆค่ะ ขอขอบคุณคุณครูมากๆนะคะ ที่พาเราไปสัมผัสบรรยากาศเป็นครั้งแรกของพวกเราเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นครั้งแรกที่เราได้ดำน้ำตื้น แล้วก็ได้เห็นปะการังเยอะแยะมากมาย มีสัตว์เล็กน้อยสัตว์ใหญ่ มีปลาหลายชนิดมากๆเลยค่ะ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ได้มาลองสัมผัสบรรยากาศสำหรับคนที่ทั้งเป็นและมือใหม่ แล้วก็นักดำน้ำอยู่แล้วนะคะ อยากให้มาที่นี่นะคะ ที่ไหนท้องใหญ่ค่ะ
สเตย์ท้องตมใหญ่ค่ะ ที่จังหวัดชุมพรนะคะ
มากันเยอะๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย